เยาวชนเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นและก็พัฒนาประเทศด้วยเหตุผลหลายประการ ประการแรกเรื่องทุนมนุษย์ เยาวชนเป็นตัวแทนของแรงงานในอนาคตของชาติ ด้วยการลงทุนด้านการศึกษาทักษะการฝึกอบรม ประเทศต่างๆสามารถสร้างฐานมนุษย์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจและนวัตกรรม วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ได้จัดตั้งศูนย์เยาวชน และยังได้จัดตั้งสภาเยาวชนของจังหวัดเชียงราย หวังที่จะพัฒนาศักยภาพของเยาวชน เพื่อเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง และสร้างภาวะผู้นำเพื่อเพิ่มศักยภาพของเยาวชนในจังหวัดเชียงรายกาดละอ่อนเจียงไฮ้ในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการสร้างพื้นที่การแสดงออกของเยาวชน ดังกิจกรรมการแข่งขันความสามารถของเยาวชนในวันนี้คนหนุ่มสาวมักจะมีมุมมองใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ และเต็มใจที่จะเสี่ยง พวกเขามีแนวโน้มที่จะท้าทายบรรทัดฐานแบบเดิม ขับเคลื่อนนวัตกรรม และติดตามการลงทุนของผู้ประกอบการ สามารถที่จะนำไปสู่การสร้างงานและความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ เยาวชนเป็นแนวหน้าของการเคลื่อนไหวทางสังคมและการเมือง พลัง ความเพ้อฝัน และความหลงใหลของพวกเขาสามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ท้าทายความบ่เท่าเทียมกัน และความยุติธรรม และสนับสนุนปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนและประเทศชาติโดยรวม นี่ก็หมายถึงบทบาทของเยาวชนในการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเคลื่อนไหว
ของรางวัลนะครับมีโล่แล้วก็เงินรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับน้องๆนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมดสิบทีมด้วยกันนะครับเบื้องต้นตอนแรกมีสมัครมา ห้าหก ทีมนะครับวันนี้ก็มีมาสมัครมาเพิ่มขึ้นนะครับก็เรียนเชิญนะครับพื้นที่แห่งนี้ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอนาคตก็จะอาจจะมีจอ แอล อี ดี มีเวทีมีเครื่องเสียงนะครับให้กับบริการน้องๆห้องใหญ่ตรงนี้นะครับก็อีกหน่อยตอนนี้ทำเรื่องติดเครื่องปรับอากาศละวันนี้ท่านมาอาจจะร้อนอยู่เดี๋ยวเชิญเชิญไปเยี่ยมชมด้านในได้นะครับ
เจียงไฮ้มีประชากรวัยหนุ่มสาวจำนวนมาก ที่ได้รับผลตามข้อมูลประชากร พวกเขาสามารถควบคุมศักยภาพของประชากรเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อประชากรวัยทำงานมีจำนวนมากกว่าประชากรที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มผลิตภาพ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และอัตราส่วนของการพึ่งพาอาศัยกันที่ลดลง
ที่นกเองนกมองว่าเยาวชนในจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยมีจำนวนอยู่มากมายและเป็น เป็นจำนวน เป็นเยาวชนที่มองว่านี่คือคุณภาพ แล้วมองว่าวันนี้ คุณภาพต่างๆที่เขามีความสามารถต่างๆที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นความสามารถเช่นน้องน้องมีนานะคะน้องมีนาที่อยู่ข้างหลังนี่เก่งมากนะคะเก่งมากนี่ก็คือเยาวชนของจังหวัดเชียงราย คุณพ่อดูแลดีมากสนับสนุน ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนความสามารถของน้องๆที่หลากหลายเพราะเด็กทุกคนเยาวชนทุกคนคนมีความสามารถที่แตกต่างกันและถ้าเราสามารถหา หาเฟ้นหาความสามารถของเราขึ้นมาได้แล้วผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านคิดดูสิคะว่าอีกสิบปีที่เยาวชนต่างๆเหล่านี้นะคะและที่อยู่ข้างหน้าและเยาวชนในจังหวัดเชียงรายทั่วทั้งสิบแปดเออ ถ้าเราให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ คอยมองว่าน้องๆจะทำอะไร ไม่ขัดค่ะถ้าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเอาความสามารถของตนเองออกมา เชิญชวนเยาวชนจังหวัดเชียงรายทุกคนนะคะ มาแสดงความสามารถหยิบความสามารถของตนเองขึ้นมาที่ผู้ปกครองและผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนพร้อมที่จะให้การสนับสนุน ให้ความสามารถตรงนั้นออกมาโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แล้วที่สุดแล้วค่ะเยาวชนต่างๆเหล่านี้ที่มีความสามารถเมื่อเราให้การสนับสนุนเขาเป็นอย่างดี ท่านคิดดูว่าสิบปีข้างหน้าจังหวัดเชียงรายจะประกอบไปด้วยประชาชนที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ
นายกนกอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะ ได้ให้การส่งเสริมสนับสนุนพื้นที่ให้กับเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงรายนะคะ ได้มีพื้นที่ที่จะเอ่อเป็นพื้นที่สนับสนุนเนาะ ให้กับเยาวชนของเรานะคะ โดยมีพี่สดนะคะอดิศักดิ์เทพวงศ์นะคะ เป็นประธานสภาเยาวชนใน
ทางด้านการมีส่วนร่วมทางการเมือง เยาวชนมีส่วนร่วม ของคนหนุ่มสาวในกระบวนการทางการเมืองและการตัดสินใจ ส่งเสริมการปกครองแบบองค์รวม และรับประกันว่า เสียงเสียงของพวกเขาสามารถจะได้รับการรับฟัง และการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการเมือง และกิจการสาธารณะ สามารถสามารถนำไปสู่นโยบายที่ตอบสนองต่อความต้องการ และแรงบันดาลใจของพวกเขาได้มากขึ้น ในด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน เยาวชนมีส่วนได้ส่วนเสียหลักในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน พวกเขาสามารถมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมแนวทางการปฏิบัติที่ยั่งยืน และขับเคลื่อนการพัฒนาทางสังคมและเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมสังคม และมีศักยภาพทางเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มศักยภาพของเยาวชนให้สูงสุด ดังนั้นจังหวัดเชียงรายจึงต้องมีการลงทุนในการศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อการเข้าถึงบริการสุขภาพ สร้างโอกาสในการจ้างงาน ส่งเสริมการเสริมสร้างศักยภาพของเยาวชน และส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการมีส่วนร่วมและความเป็นผู้นำของเยาวชน
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ อ่าเชิญท่านนายกยืนตรงกลางฮะเด็กๆเด็กๆเอาโบกมือให้หน่อยเอาเอามือเมื่อกี้เอามือเมื่อกี้